สวัสดียามแลงครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับคนบนดอย Channel ครับ Channel บ้านๆนะครับ สไตล์เจ้าเหนือครับนะครับสำหรับแลงนี่นะครับ คนบนดอยก็มีวัตถุดิบเป็นนะครับ เป็นปลานะครับเนาะ ปลาสลิดนะครับ อันนี้เป็นปลาสลิดทอดกรอบนะครับ แขกที่มาพักรีสอร์ทนี่เป็นซื้อมาฝากคนบนดอยนะครับ อันนี้ก็เป็น สลิดทิพย์นะครับเนาะ นี่ใช้น้ำมันใหม่ทุกวันนะครับเนาะ ทุกทีนี่กินปลาตัวนี้ จะเอาซื้อมาเป็นตัวเนาะแล้วทอดทอดแล้วก็กิน เข้ากับน้ำพริกกินก็ว่าไปครับ แต่อันนี้มันจะทอดแบบ ทอดแบบกรอบมาเลยอะโคตรกรอบอะ <laughs> กินข้าวต้มนี่จับพอดีเนาะ เดี๋ยวลองจิ้มให้ดูครับ ได้ยินเสียงกรอบอ่ะ คือมันโคตรกรอบไปครับ เนาะ คนร้อยว่า ถ้ามันกรอบๆมากๆครับเนี่ย เราน่าจะทำเป็นยำนะครับเนาะ ยำยำใส่มะม่วงแซ่บๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาครับมาเริ่มทำกันเลยครับนี่แรงแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวแซงจะมดให้ก่อนครับ นี่ครับจะยำนะครับยำมะม่วงครับโอ้ใส่มะนาวด้วยกันนี่ <laughs> ทำเป็นน้ำยำมาเลยครับ อันนี้เป็นสูตรคุณสานะครับเนาะนี่ครับก็มีมะม่วงครับแล้วก็มี ปลาสลิดของเราทอดกรอบครับกุ้งแห้งครับ พริกครับ หอมแดงครับอันนี้ถั่วรวมครับถั่วรวม รวมไม่กี่วันแล้วเนี่ย อันนี้ชูรสครับ อันนี้น้ำตาลปี๊บครับ นี่ปลาร้าครับน้ำปลาพริกแค่นี้เองครับมาเริ่มเลย อันดับแรกครับ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บครับสูตรกระปี๊บลงไปครับ น้ำปลาร้าครับ
หนึ่ง สอง
ครับแซ่บๆครับ
สามเจ้าใส่น้ำปลาประมาณนี้ไปก่อน
อืม ลอง ใส่กำน้อยไปก่อนนะครับพริกป่นครับ ผงนัวครับ นะครับขอขอพิ้วด้วยคนสิ <laughs>
คนเลย
เอา มันสูตรใคร <laughs> แล้วมันหวานแล้วไปก็นี่น้ำตาลปี๊บยังมานัก
บีบด้วยมะนาว
ฮะ น้ำตาลปี๊บมันหลายไปก็
มะนาว ไม่ไม่เยอะหรอก
ทำกันไปเถียงกันไปครับหมดนี้ครับ
มะนาวประมาณ
อ่าครับ
สามขีดก่อน
ครับส้มแล้วเนอะ
โอเค
มะม่วงก็ส้มแล้วนะครับนี่
พริกลง
พริกครับ พริกแดงครับ <coughs> เขียวแดงก็
หอมแดง
ใส่ลงไปเถอะนะ อันหอมแดงครับ
อันนี้ ลงไป
มะม่วงครับ มะม่วงส้มครับท่านผู้ชม
อ้าวก็ทำการมนุษย์
เอาทำแล้วเฮ้ย จากคนบนดอยจะเป็นคนละยำนะครับ <laughs> มาครับอุดหนุนคนบนดอยครับ
ต่อไป
คนละหนึ่งยำ
กุ้ง
คนละยำกุ้งแห้งแปดริ้วครับคุณสู้มาฝากครับ ตัวใหญ่ๆครับ
ยำให้เข้ากันเลย
มาโทครับ โอ้โหน่ากินครับท่านผู้ชม ถ้ามีกุ้งสดก็จะเหมาะนะครับ อืมน่าจะแซ่บมากครับ
หอม
เดี๋ยวชิมดูก่อนครับโอ้ยกุ้งติดมาด้วยอ่ะ <laughs> อืมไข่ห้าครับห้ามา
ห้าเติมไปแหม ประมาณ
ใส่เป็นตอนๆมันตัวได้ก่อน
เอา อ่ะหนึ่งจ้อน
อ๋อ ห้ามน้อยน้ำปลามน้อยครับ
น้ำตาลน้อยเนาะ
ห้ามจะน้อยปลาจะเค็มนะครับเนาะ พอ
ใช้พริกกับก่อน
เอาละ เผ็ดเกินลองชิมดูครับ อ๋อแซ่บมาก แล้วต่อไปครับโอ้นะครับ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
ปลาสลิดทอดกรอบบางส่วนนะครับบางส่วนเนาะ บางส่วนครับ บีบีสักหน่อย ชิ้นใหญ่ลงไปครับเนาะ โอเคคลุกไปครับ
อืมกลิ่นแซ่บขนาด
ดูครับ ครับยำกันแบบบ้านๆครับ ล้ำมันหู้ไปครับ ไง แล้วก็นี่ครับอาจจะน้อยไปใส่ไปทำน้อย นี่ครับ บางส่วนครับเอาเป็นชิ้นใหญ่ๆครับใส่ไว้ด้านข้างนี้ครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับสำหรับ ยำบะม่วงนะครับใส่ปลาสลิดทอดกรอบ จะเรียกว่ายำปลาสลิดทอดกรอบก็ได้นะครับหน่อยใส่กุ้งแห้งครับ ใส่ปลาทูด้วยครับสุดยอดครับนี่แซ่บๆครับไป ไปกินกันเลยครับก่อนจะไปชิมเมนูแซ่บๆของเรานะครับก็อยากจะฝากเลยนะครับกับเสื้อครับเสื้อคนบนดอยครับ นี่ครับ นี่ครับทุกไซส์นะครับสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทนี่ ครับเนื้อผ้าดีครับผ้าคอตตอนครับแล้วก็สกรีนนี่ครับสียางอย่างดีครับท่านผู้ชมนี่ไว้ใส่สวยๆเท่ๆเลยนะครับสุดยอดครับ นะครับฝากคนอื่นคนบนดอยกันตัวนะครับมา เดี๋ยวมาชิมเมนูแซ่บๆของเราครับนี่ ยกมาดูครับโอ้โหนะครับไฟมันอาจจะเหลืองหน่อยเนาะ นี่ครับ ยำมะม่วงครับ ใส่ปลาสลิดทอดกรอบครับ หรือว่าจะเรียก ยำปลาสลิดทอดกรอบใส่มะม่วง เอาเถอะครับจางมา <laughs> กินละ อันดับแรกครับ ถ้ากินแบบกรอบๆนี่เราก็ เอามาหนึ่งชิ้นเนาะเอาจุ่มในน้ำยำเลยครับเนาะ อืม โอเคก็ น้ำยำเวลามาเข้าไปในป่า เข้าอย่างนี้มาครับ นะครับ กุ้งแห้งตัวใหญ่ครับ นี่ อืม กุ้งแห้งใหญ่สะใจมาก คุณจุมาฝากนะ มาจากแปดริ้วครับ เนี่ย ครับ ปลาสลิดทอดกรอบหักโป๊ะเลยครับ มาคุยครับ คุยแต่โมโหมันกรอบกรอบอยู่มันหักมันหักง่ายมากครับ อืม กรอบมาก อันนี้มันจะถั่วธรรมดาเนี่ย ถั่วแอลมอนด์นะเนี่ย เนี่ย โอ้ย แซ่บ ผมว่า แบบที่มัน กรอบๆแล้วมากุ้ย กับตำมะม่วงอ่ะ อร่อยกว่าที่ให้มันแจ่ไว้เนาะ อืม นะครับกินกับกรอบๆแบบมากกว่า ถ้าอย่างนี้ทำต้องไปคลุกกันแหละ เอายำเสร็จเอามาโรยเอาเนาะ โรยโรยกินกับคลุกสักหน่อยจับพอดีครับ อืม ฟังเสียงกรอบ กินปลาไม่อ้วนครับนี่ครับ ปลาสลิดบางบ่อครับทอดกรอบครับ นะครับปลาสลิดบางบ่อครับ อร่อยเป็นบางบ่อ <laughs> เรามาทอดกรอบ แซ่บมาก นะครับซดน้ำยำให้ดู ปลา อื้อหือ ครับกุ้งแห้งกับลำครับท่านผู้ชม อืม อร่อยมาก เหงื่อเริ่มตกแล้ว ขอคำใหญ่ๆเลยครับ ไปชิมใหญ่ๆคำใหญ่ๆให้ดูคำหนึ่งคำครับนี่ ครับ เอาไว้ครับเพลงก็นักแมงก็เริ่มมาแล้ว นะนี่เนาะครับ ยำปลาสลิดทอดกรอบครับอร่อยมากแซ่บมากครับ ได้ปลาสลิดดีๆที่มันกรอบๆเนี่ยครับ ลองว่าสุดยอด คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเราเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับเสื้อคนบนดอยอย่าลืมนะครับผืนละสามร้อยบาทครับอุดหนุนกันหน่อยเนอร์ไปแล้วครับสวัสดีครับ